สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกรทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีมังกรว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาแบบหนึ่งนะ คุณค่อนข้างคาดหวังกับคนนี้มากๆเลย แต่ว่าเขาเองก็ทำให้คุณมีเรื่องเสียใจเรื่อยๆเหมือนกันเป็นระยะระยะเลย มันทำให้บางครั้งบางคราคุณรู้สึกว่าเออก็ไม่อยากไปต่อคนนี้แล้ว แต่ว่าด้วยบุญบาปมันยังไม่หมดจากกัน พลังงานยังไม่หลุด มันทำให้คุณกับเขาก็ต้องกลับมาข้องเกี่ยวกันทางใดทางเกิดขึ้น พอเดี๋ยวคุณเบื่อเขาเขาก็กลับมาง้อเนี้ย คือมันพลังงานยังไม่หลุดก็ต้องกลับมาวนเวียนกันอยู่ในลักษณะนั้น แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ สิบแปด มกราคม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงปัจจุบัน สิบแปด มกราคม ช่วงนี้คุณเองก็พยายามทำให้เขาว่าทำตัวดีขึ้น พยายามดูพฤติกรรมเขาว่าเขาทำตัวไม่ดีหรือเปล่า ซึ่งเขามันทำให้เขาค่อนข้างรำคาญ เพราะว่าคุณไปดักพูดดัก ทำอะไร ค่อนข้างเขาเรียกอะไรนะ ดักถูกทางอ่ะ มันทำให้เขารำคาญมากๆเลย มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเขาก็ไม่อยากไปเป็นความรักระยะยาวคุณเลยนะ มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นในใจเขาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเขายังไม่พูดออกมานะครับ แต่ว่าพฤติกรรมเขาจะมีรู้สึกนิ่งๆ หรือเปลี่ยนเปลี่ยนไป คุณเองก็สัมผัสได้นิดๆเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็ไปดูเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็อยากให้เขาว่าทำตัวดี แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักระยะยาว เพราะคุณก็รู้สึกว่าไม่อยาก ไปเจอความรักใหม่ๆแล้ว อยากให้คนนี้เป็นคนสุดท้ายของคุณนะเนาะ แต่เพียงว่าด้วยพฤติกรรมของเขาอะคุณเองก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะไปกันตลอดรอดฝั่งได้หรือเปล่า ฉะนั้นคุณกำลังดูดูอยู่ แล้วก็เอ่อช่วงนี้คุณในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนชาวราศีมังกรที่นี้จะไปปรึกษาคนรอบๆตัวด้วยในเรื่องปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณอยากรู้ว่าเอ๊ะมันควรจะไปต่อจริงๆหรือเปล่าในไอ้ความรักเนี้ยนะครับ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเองนะ ไม่ได้ไปปรึกษาใครหรอก แล้วก็เออแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองเขาก็ยังคาดหวังแหละให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปได้เรื่อยๆแต่เพียงเขาบางครั้งบางจังหวะเขารู้สึกค่อนข้างอึดอัดแล้วก็รู้สึกเบื่อในพฤติกรรมคุณในหลายๆเรื่องจนบางครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่าเออเลิกกันไปเลยดีกว่าไหมนะฮะแต่พอเขาคิดอย่างนั้นเสร็จเขาก็ยังรู้สึกยังทำใจไม่ได้ก็ยังอยากให้อยากยังอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อันนี้ไม่เป็นเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มกราคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับโดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมังกรมังกรบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กันเนาะช่วงนี้ เป็นยังไงบ้างแล้วชาวมังกร สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มกราคมช่วงนี้ชาวมังกรก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อย กับกับนิสัยเขารู้สึกเขาค่อนข้างมีข้อแม้มีข้อต่อรองคุณเยอะแยะไปหมดเลยคุณทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอะนะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมแพ้ก็พยายามสู้กับเขาพยายามควบคุม control ไม่ให้เขาทำตัวไม่ดีซึ่งเขาเองก็เขาเองก็เออเถียงคุณไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคุณค่อนข้างจะดักทางเขาทุกเรื่องดักทางเขาได้ทุกทางอ่ะเขาเองก็มีความเบื่อความเซ็งแต่อีกใจหนึ่งเขาเองก็ยังรู้สึก เออก็ยอมยอมไปก่อนละกันเพราะว่าก็ยังรักคุณอยู่ในลักษณะนั้น แล้วก็ระหว่างวันที่เออ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีปัญหามากๆเลยนะครับ ค่อนข้างเหนื่อย เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องจิปาถะรวมถึงเรื่องเขาด้วย แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เองเขารู้แหละว่าคุณค่อนข้างเหนื่อย ก็จะมาทำพยายามทำดีกับคุณมากขึ้น พอทำดีกับคุณมากขึ้นคุณก็มีความสุขใจนะ แต่มีความสุขใจเมื่อไหร่เนี่ย คุณเองก็เริ่มแผง แผงฤทธิ์ พยายาม control เขาเหมือนเดิมนะ พยายามเธอต้องทำอย่างนี้สิ คุณต้องทำอย่างนี้สิ มันทำให้เขาค่อนข้างมีความเบื่อความเซ็งอะนะครับ แต่ว่าเขาเองก็เข้าใจคุณแหละนะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างมีความเครียดในหลายๆเรื่อง มีความวิตกกังวลในหลายๆอย่าง เขาเองเลยค่อนข้างไม่ค่อยทำตัวให้เอ่อให้มีปัญหากับคุณมากมายเท่าไหร่นะ จะทำตัวอยู่นิ่งๆนะคุณทำอะไรก็ทำ อยากให้เป็นยังไงก็ทำ ไปแล้วสิ่งเกิดขึ้น ซึ่งพอคุณเห็นว่าเขาพยายามเอ่อไม่สร้างปัญหาแล้วก็ทำทำตามใจคุณ คุณก็มีก็มีความสบายใจเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นในช่วงนี้ นะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ